ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เป็นไงบ้างวันนี้ชอบ เรื่องอะไรบ้างที่ได้ดูมาวันนี้ จัดมาเลย
เรื่องอะไรนะเหมือนฝัน
เหมือนฝัน
ชอบ ดีครับสนุกสนุกดีครับระทึกดีครับ
เมื่อกี้เราจะว่าไงนะตอนแรกที่
อ๋อ ผมบอกเรื่องนี้จริงๆก็ดีนะก็ความคิดว่าความคิด ในการคิดบทอะไรอย่างเงี้ยดีแต่ว่า ก็แอบมีปัญหาเรื่องตัดแล้วก็เรื่องสกอร์เนี่ย
อืม
ฝ่าฟันกันต่อไปอะไรประมาณนี้
โอเคมีอะไร ติดใจไหมสักเรื่อง
แบบว่า แบบบางเรื่องเสียงดังเกินไป
อ๋อ master อาจจะไม่ดีนะเท่าไหร่โอเคขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันรันนะคะเรื่องสุดท้าย
อ่า
เรื่องแรกของโต้นะคะ จริงๆอินกับการใช้ social network ทำร้ายคนอื่น <laughs> ไม่ได้อินแบบนั้น
อ๋อหนังเม่นนะนะ
ใช่
อ่าอ่า
เหมือนแบบ ชอบ แต่มันเหมือนทำร้ายตัวเองด้วยนางเอกอะไรเงี้ย
อืม
ก็ชอบไม่ได้ชอบเรื่องแบบขนาดนั้นแต่ว่าสนใจนางเอก <laughs> นางเอกหน้าดี หน้า เอาไปทำอะไรสักอย่าง ก็ นอกนั้นก็เหมือนไม่ค่อยชอบค่ะแต่ว่า เรื่องเหงาก็ตลกตลกดีเหงาแบบตลกเหงามาก เหมือนเหงาเยอะอะไรเงี้ยเหงาตัวใหญ่เท่าบ้าน <laughs> เหมือนชื่อหนัง ฝัน ไม่รู้ว่าไม่ค่อยชอบ ที่ดูวันนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ โอเคได้มาก็โอเคแล้ว
โอเคครับขอบคุณครับ ดีครับ
สวัสดีครับ เข้ามา ทันตอนเรื่องสิ้นแสงสุรีตอน น่าจะประมาณกลางๆเรื่องนะครับ ก็เลยไม่ได้ตั้งใจดูเท่าไหร่แต่ว่า ก็คราฟดีเท่าที่ดูนะก็คราฟดีแต่รู้สึกว่า มันไม่ใช่แนวที่เราชอบเลยดูแล้วก็จะ เล่นมือถือดีกว่า แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาเล่น
เดี๋ยว เรื่องไหนคอมเมนต์เรื่องอะไรเนี่ย
เรื่องที่รู้สึก โดดเด่น สูบบุหรี่ของซาย่าไม่รู้ว่าส่งมาทำไมอ่ะ
โอ้ยเหี้ยแรงสัตว์
แต่ว่าจริงๆมันก็ส่งมาได้แต่ว่า จริงๆสูบบุหรี่ไม่ต้องให้คนอื่นรับรู้ก็ได้เนาะแบบครั้งแรก
คำเอาไงอย่าสูบบุหรี่
แล้วก็เรื่อง
ไม่เหมือนสมัยพบยอดซิลคอมเมนต์แรกๆสวัสดีต้องเฮียเลย
เรื่องอะไรวะ อย่าเจ็บ
ย่าเจ็ด
ไม่มีอะไรจะคอมเมนต์แต่ว่า มียังมีต่ออีกแล้ว
มีต่อเห็นว่าจะมีย่า10เลยนะ
สนุกดี
เอาดูเสร็จแล้วก็ปวดท้องเลยไปเข้าห้องน้ำ
สนุกดีนะแบบแอคชั่น
ไม่ไหว วันนี้
แต่ว่าไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรแค่นั้นเอง
เราไม่ได้เริ่มมาดูตั้งแต่เราไม่ได้ดูตั้งแต่ย่าหนึ่งด้วยหรือเปล่าเราเลยไม่รู้เรื่อง
มันไม่น่าจะมี
มันไม่ต่อกันวะหรือมัน
ไม่แต่ <coughs> ถ้าอันเนี้ยมันจะเริ่มที่5 1กับ4อะช่างแม่งละไม่มีใครจำได้คนทำก็จำไม่ได้
เราก็ชอบ หมาเอ๊ะที่เป็นพม่าครับ เรื่องมัน เกี่ยวกับแรงงานพม่าที่ไปทำงานร้านซักรีด ก็เสนอแง่มุมที่ คือเหมือนพม่าจะดียังไงคนไทยก็ทำให้เขาผิดอยู่ดี ว่า ชอบ ชอบที่มันเล่นเรื่องนี้แล้วก็ แต่ก็อยากเห็นแนวที่พม่าลุกขึ้นสู้บ้าง <laughs> อาจจะไม่ใช่ของผู้กำกับคนนี้เลยว่าใครทำก็ได้อะแต่อยากดูแบบว่า
ขึ้นมาตบ
นึกถึงหนังของสตาร์ยุค นึกถึงหนังไอ้แท้งแล้วก็ว่า จริงๆพม่าถ้าพม่ามีพลังพิเศษแล้วก็ลุกขึ้นมาตบก็น่าจะสนุกดีเหมือนกัน แล้วก็เรื่อง
หนังรุ่นน้องแล้วฮะเป็นไงบ้าง
เรื่องไหนนะของรุ่นน้อง
รีสตอร์
ห้องวิปลาส
โอ้หนังก็
ดูแล้ว ก็ชอบเนื้อเรื่องนะแต่ว่ามันน่าจะเล่นได้มากกว่านี้เล่นเรื่องความสัมพันธ์เพราะว่า นักแสดงเอาจิวมาเล่นอย่างนี้เล่น รูปๆคึงๆเอ้ยมันก็กล้าเล่นนี่ถ้างานมันค้ากว่านี้มันน่าจะ ดันงานขึ้นมาอีกได้ทั้งเรื่องภาพเรื่องเสียง ใช่
อืม
จริงๆน่า จะดีได้อีก ครับ ก็ เท่านี้แหละครับ อ๋อเรื่องสุดท้ายแบบเสียงดังมากเลย ดูแล้ว ปวดหัวครับ เท่านี้นะครับ
หลับไปเลยสองรอบ
ผมครับ เอ้ย
เฮโหล วันนี้ทำงานไม่เสร็จเลยมาช้ามากอดดูหนังพีระมิด อดดูหนังรัชนนท์วนา อดดูหนังใครอีกหลายๆคน ร้องไห้ เรื่องที่ชอบที่สุดเหรอคือสุดชีวิตของกรกนก <laughs> ซึ่ง
ซึ่งดูไปแล้ว
เคยฉายไปแล้วเคยดูไปแล้ว
อ่า
เรื่องอื่นไม่ได้ถึงกับมีเรื่องที่แบบพีคเท่าไหร่เพราะว่าแบบโผล่มาเรื่องแรกปุ๊บก็เกรดด็อก โผล่มาปุ๊บด็อก กูทำอะไรไปวะ กูทำอะไรถึงต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ก็ว่างไงอยู่บ้านว่าง
ไม่ว่างทำงาน
ไปถึงหนังใช่ไหม
ไปถึงหนังไงตัวละครว่างก็เลยต้องโวยวาย
ไอ้สี่นั้นให้เกรดแล้วเหรอยังดูไม่จบเลย
เรื่องที่ เรื่องเสียดายนี่มัน อ๋อ เออเรื่องนี้ชอบเมื่อกี้ลืมไปแป๊บหนึ่งเรื่องเสียดายของ
เสียดาย
จิรวัฒน์จันเทศเราก็จะเสียดายนิดหน่อยคือเราจะชอบองค์ที่สองมากที่มันเป็น part ที่พระเอกกลับไปบ้านแล้วก็ไปคุยกับพ่อแม่ เราว่าตอนนั้นอะ ทั้งงาน production กับการกำกับนักแสดงมันแบบมัน flow มากเลยมันเป็นธรรมชาติแบบ
เหมือนจริงมากเลยนะ
มันจริงแบบโหโคตรจริงเลยอะ ตัวละครพูดแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูมีอารมณ์บางอย่างที่มันนำเสนอออกมาผ่านอะไรที่มัน daily life มากๆเราจะเสียดายหัวกับท้ายที่มันจะแบบละครละครไปหน่อยดูแบบ
อืม
เสียดายมันแบบชัดจงใจแล้วก็ beat ของหนังมันเปลี่ยนจากส่วนที่เราชอบมากๆไป เหมือนเรารู้สึกว่าถ้ามันเนียนเข้ากับส่วนตรงกลางเรื่องซึ่งมันคือส่วนใหญ่ของเรื่องได้เราจะแบบพีคเรื่องนี้มากเลยเพราะมัน
อืม
จะเก็บงำกำลังดีแล้วก็มีอารมณ์ที่ทัชกับเราสื่อสารกับเราได้ ก็ เรื่องที่ชอบเหมือนฝันนะ
อืม
ของทัศพรดีถาวรคือ เหมือนน้องเขาส่งมา 2-3 เรื่องใช่ไหมเป็นช้างเผือกพิเศษ
ใช่เป็นแชมป์พิเศษ
คือเรื่องนี้มันเป็นสปิริตแบบช้างเผือกพิเศษเลยนะคืองาน craft อาจจะยังไม่นั่นเท่าไหร่พวกดนตรีพวกการแสดงอะไรเงี้ยแต่มันเห็น ambition บางอย่างของ คนทำหนังวัยเนี้ยวัยมัธยมปลายมัธยมต้นหรือเปล่าไม่รู้เราก็ไม่แน่ใจน่าจะมัธยมปลาย จะคือเหมือนกับว่าแต่ละปีจะต้องมีประมาณนี้สักคนอ่ะคือคนที่ทะเยอทะยานพยายามจะทำอะไรที่แบบเล่าเรื่องยากๆสลับไปสลับมามีหลาย layer อะไรเงี้ยอย่างอันนี้มันก็มี layer ความฝัน layer ความจริงซึ่งถ้าเทียบในระดับช้างเผือกพิเศษเราว่ามันก็น่าประทับใจนะเป็นหนังแบบที่เข้ารอบได้ไม่น่าเกลียด
อืม อืม
คือ ถ้าเอาไปเทียบกับรุ่นโตๆหน่อยมันก็อาจจะยังมี flaw มีข้อบกพร่องแหละแต่ว่าเราก็จะเห็นหนังแบบนี้ที่เป็นสปิริตของช้างเผือกพิเศษอยู่เรื่อยๆแล้วเรื่องนี้มันก็เราว่าความทะเยอทะยานมันสำลิดผลนะในแง่ที่ว่าอย่างน้อยมันยังมันโฮ
อืม
ไอการเล่าเรื่องที่แบบซ้อนไปซ้อนมาตัดไปตัดมาโดยที่เทคนิคที่คนทำเลือกมาใช้อะเราว่ามันก็ค่อนข้างสอดรับกับหนังอย่างพวกแบบการใช้ jump cut หรือว่าดนตรีประกอบที่โอเค mix เสียงดังมากดังไปหน่อยต้องแก้ไขนะปรับปรุงอะไรเงี้ยแต่ว่า แม้ว่าเพลงที่เลือกมามันจะเชยแบบได้ยินมาเยอะแล้วอะแต่เขาเลือกมาแล้วมันเข้ากับหนังเขาอะซึ่งระหว่างที่ดูมาเนี่ยเราพบว่ามันมีหนังแบบเยอะมากเลยที่แบบว่าคือมันแสดงให้เห็นเรื่องแบบ vision แล้วก็ Taste อะว่าแบบอะไรเข้ากับอะไรอะไรจับคู่กับอันนี้แล้วถึงจะไอ้นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณรู้อะไรเยอะหรือเปล่าหรือถ้ารู้ไม่เยอะคุณทำให้มัน เนียนไปกับสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเราว่าอะไรพวกนี้มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างวัดเหมือนกัน แล้วก็พอเมื่อกี้พูดเรื่องเสียดายใช่ไหมที่แบบตัวละครโฟลว์เป็นธรรมชาติมากเลยเราก็จะ นึกขึ้นมาว่า ปีนี้ หนังนักศึกษาหลายเรื่องอะหลาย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 เรื่องมากเลย จะมีปัญหาเรื่องฟังตัวละครพูดไม่รู้เรื่อง
อืม
อันนี้เหมือนเป็นปัญหา universal ประมาณหนึ่งนะเพราะรู้สึกว่าเป็นกันเยอะที่ไหนก็เป็น <laughs> จะมีทั้งที่เป็นและไม่เป็นอ่ะแต่ถ้ากลุ่มที่เป็นอ่ะเราว่ามันจะมีปัญหาจุดร่วมคือถ้าอย่างเมื่อก่อนสมมติย้อนไป 4-5 ปีก่อน เวลาเราได้ยินคนรุ่นแก่ๆกว่าเราหน่อยเขาแบบโอ้ยเด็กสมัยเนี้ยทำหนังพูดไม่รู้เรื่องเลย
อืม
ปากแม่งลิ้นพันกันพูดจาไม่เป็นคำเลยอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบปกป้องแทนไงแบบ เด็กมันก็พูดอย่างนี้เป้าวะจะให้ realistic เด็กมันก็ต้องพูดอย่างนี้เป้าวะอะไรเงี้ยใครมันจะไปพูดชัดถ้อยชัดคำเป็นนักแสดง
อืม
blah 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 อะไรเงี้ยพอแก่ขึ้นมาแล้วแบบเนาะฟังไม่รู้เรื่องจริงๆด้วยว่ะ แต่เราไม่ได้โทษว่าแบบโอ้ยเด็กพวกนี้พูดไม่ชัดอะไรอย่างงี้นะเราว่าปัญหาอยู่ที่การบันทึกเสียง
อืม อืม
การบันทึกเสียงจริงๆรู้สึก
ฮัตตี้มาเมื่อวานนี้จะยิ่งกว่านี้วันนี้อีกครับ
ต้อง คือโอเคแหละ เรื่องคุณพูดชัดไม่ชัดถ้ามันมีความสามารถทางการแสดงมันก็จะช่วยอัพขึ้นมาได้อีกอันสักประมาณนึงอะไรเงี้ยแต่พอบันทึกเสียงมันไม่ดี ไอสิ่งที่มันไม่ชัดอยู่แล้ว
อืม
มันก็จะยิ่งไม่ชัดเข้าไปใหญ่ไง
อืม
แล้วมันจะมีปัญหากับหนังหลายๆเรื่องที่ ภาพไม่ได้เล่าได้ complete ขนาดนั้น
อืม
อย่างเช่นวันนี้ไอ้เรื่องที่ค่อนข้าง กระทบเพราะอันนี้พอสมควรคือเราชอบหนังเพราะประมาณหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าอยากดูอีกในสภาพแวดล้อมที่ฟังตัวละครพูดแล้วรู้เรื่องอ่ะเพราะว่าแค่ลำพังไอ้ภาพแบบโอเคมีลูกโป่งนีโม่ลอยอยู่ในห้องทาแขนทาขากันเป็นสีดำอะไรเงี้ยไม่รู้เงื่อนไขว่า
อืม
กำลังจะพูดอะไร
อืม
พอมันไม่ชัดอ่ะ พอมันมีปัญหาเรื่องบันทึกเสียงซึ่งมันมาเปรียบเทียบกันกับเรื่องเสียดายไงซึ่งเรื่องเสียดายไอ้องค์ที่สองที่เราชอบมากๆอ่ะ ตัวละครก็พูดกันรัวมากเร็วมากเน้น
อืม
realistic ไม่ได้เน้นแบบเอาชัดเอาอะไรแต่พอมันบันทึกเสียงดีอ่ะมันไหลลื่นไปได้ไงเราจะไม่ติดว่า เฮ้ยฟังไม่ออกเลยว่ะเฮ้ย กูควรต้องฟังรู้เรื่องไหมวะอะไรอย่างเงี้ย มันเราจะไหลลื่นไปกับสิ่งนั้นได้แต่ว่าพอคุณบันทึกเสียงไม่ดี
อืม
โดยเฉพาะพอเป็นนักเรียนหนังอ่ะมันก็น่าเสียดายไงกลายเป็นว่าหลายเรื่องจะมีปัญหาตรงเนี้ยที่ทำให้ message หรือสิ่งที่มันอาจจะดีมากๆก็ได้ในหนังคุณมันออกมาไม่ถึงเราเท่าที่ควร
อืม
นั่นแหละ เรื่องอื่นๆก็ ไม่ได้ติดใจอะไรมาก ครับ
โอเคสวัสดีครับ
ไวยปอนต้องเปิดหน้าอีเวนต์ตลอด
ครับ
อ๋อมันเป็นเฟซบุ๊กตอนกำลังรอ
ถ้าวันนี้เรื่องที่ชอบที่สุดคงจะเป็นห้วงวิปลาสหรือ
ที่ซีเกาะอะไรสักอย่าง
In the Box Office ของเกียรติศักดิ์กิ่งแก้วฮะแต่ก็คือมันอย่างที่หลายๆคนพูดว่ามันไม่เข้าใจว่าเราก็ไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดเพราะเราฟังไม่ออกแต่เราชอบภาพมากมันดูแล้วรันจวนที่มันถ่ายผู้ชายได้แบบ มันอะไรนะกระทบอารมณ์อีโรติกหรือรันจวนใจเราดีหรือว่ามันเลือก วิธีรู้สึกว่าคือสมมุติถ้าเป็นแบบถ้ามันเป็นหนังเกย์ตรงๆผู้ชายสองคนมาเอากันมันก็จะเหมือนกับแบบหนังเกย์อีก 1,000 เรื่องที่เราเคยดูมาแล้วอะไรเงี้ยแต่เรื่องนี้มันเหมือนคิดสถานการณ์หรือคิดซีนแปลกดีว่าแบบผู้ชายคนหนึ่งมองดูผู้ชายเปลี่ยนกางเกงอะไรเงี้ยโดยที่กล้องก็บอกว่าไม่ได้อะไรอะไม่ได้แบบ ไม่ได้ไปอะไรนะ ไปทำให้มันเป็น sex object อย่างชัดเจนเกินไปอะไรเงี้ยแต่ว่าทำให้มันเป็น sex object ในระดับที่มันพอเหมาะพอดีสำหรับเราอะแล้วเราหรือว่าการทำกิจกรรมแปลกๆของมันอะไรเงี้ยคือเราก็ดูเราไม่เข้าใจเรื่องแต่รู้สึกว่ามันก่อให้เกิดอารมณ์ erotic ในแบบที่เราต้องการโดยในแบบที่ไม่ซ้ำกับหนังเกย์ ไทยที่ฉายโรงด้วยมันเหมือนกับว่ามีการมันเหมือนมีความ weird หรือมันค่อนไปทางแนวของมันความ erotic แบบประหลาดๆของมันบางทีก็อาจจะทำให้ถึงกลิ่นของหนังของอนุชาบุญยวัฒนะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็คือเราชอบที่มันแบบมีความกระเดียดไปในทางนั้นมันไม่ใช่แบบ erotic แบบตรงไปตรงมาแต่มันมีความกลิ่นไอ erotic แบบประหลาดๆแนวอนุชาหรือแบบปีแอร์เปาโลปาโซลินีอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากแล้วก็รู้สึกว่าดีที่มัน มีหนังเกย์หลากหลายแนวอะคือนอกจากจะมีแบบ A Boy with a Basket of Fruit หรือว่ามีแบบหนัง หนังเกย์อย่างที่หรือว่าหนังกระเทยอย่างเมื่อวานที่
อ๋อล่าสุดจะนกอีกแล้ว
ล่าสุดจะนกอีกแล้วอะไรเงี้ยคือหรือว่าหนังของปฐมพงษ์แพรสมบูรณ์อะไรเงี้ย <laughs> ซึ่งแบบเกย์มีปัญหากับพ่อกับแม่หรือว่าเกย์แอบหลงรักแต่ว่าไม่สำเร็จเลยแต่ว่าเรื่องนี้มัน ก็ยังมีหนังเกย์ที่ฉีกแนวออกไปได้ซึ่งดีมากสนับสนุนให้มีหนังเกย์หลายแนวหลายๆแนวเพียงแต่ว่าเสียดายที่มันยังไม่มีแนวแบบแวร์เนอร์ชโรเตอร์อะไรเงี้ยซึ่ง ก็หวังว่าคงจะมีคนทำแนวนี้ออกคนนักศึกษาไทยทำหนังเกย์แนวแวร์เนอร์ชโรเตอร์ออกมาบ้างในอนาคตเมืองไทยยังขาดแคลนแนวนี้อยู่ <laughs> ฮะแล้วก็ส่วนอื่นจะเหมือนกับที่ตี้เพิ่งพูดไปว่าจริงๆอย่างเราสำหรับเราว่าคือหนังที่ชอบที่สุดในวันนี้จะเป็นห้วงวิปลาสแต่ว่า moment ที่งามที่สุดในวันนี้ก็คืออยู่ในเรื่องเสียดายจีรวัฒน์จันเทศนี่แหละช่วงที่แบบพ่อกับลูกคุยกันอะไรเนี่ยแบบเรารู้สึกว่าอุ้ยมันทำไมมันเป็นมนุษย์สุดๆเลยซึ่งรู้สึกว่า มันสำหรับเรามันเราชอบคือเสียดายว่าเราก็ไม่ชอบหัวกับท้ายของหนังเรื่องเสียดายนั่นแหละแต่ว่าช่วงอย่างที่ตี้พูดว่าช่วงกลางของหนังนี่เราประทับใจกับความเป็นมนุษย์ของมันอย่างมากๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำหรับเรานะมันเป็นสิ่งมันเหมือนช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปในสิ้นแสงสุรีของรัชนนท์วนาคือสิ้นแสงสุรีแล้วก็ชอบมากนะมันเป็น แต่ว่ามันสำหรับเรามันสูง มันงดงามมากๆไงแต่ว่า มันสำหรับเรามันเหมือนยังขาดอะไรอะแต่ว่ามัน ความเป็นมนุษย์มันไปอยู่ในหนังเรื่องเสียดายแทนซึ่งมันไม่ได้หมายความว่าสิ้นแสงสุรีไม่มีความเป็นมนุษย์นะเพียงแต่ว่ามันรู้สึกว่า สำหรับเราสิ้นแสงสุรีมันงามมากเพียงแต่ว่าถ้ามันมีความเป็นมนุษย์มากกว่านี้อีกนิดหน่อยมันจะกลายเป็นหนังแบบ close หนังแบบพวกหนัง post New Wave ฝรั่งเศสที่ตัวละคร มันเป็นมนุษย์แล้วก็มีการรำลึกถึงชีวิตมีการถ่ายทอดความเป็นชีวิตของมนุษย์ออกมาได้ดีอะไรเงี้ยนึกถึงกลุ่มหนังแบบโครสโซเต้อะไรพวกเนี้ยฟิลิปเป้กาเรลอะไรพวกเนี้ยซึ่งรู้สึกว่าสิ้นแสงสุรีมันเกือบไปถึงระดับนั้นแล้วล่ะมันในแง่ เพียงแต่ว่ามันถ้ามันเติมความเป็นมนุษย์ไปได้อีกนิดมันจะดีมากส่วนอีกเรื่องที่เสียดายในวันนี้คือเรื่องหมอกในเมืองของวัชรกัณหาคือเสียดายการอัดเสียงช่วงที่แบบตัวละครพูดถึงเรื่องปัญหาภาคใต้ในปี 2518หรืออะไรพวกนี้รู้สึกว่าช่วงนั้นมันเป็นข้อมูลที่มันสำคัญมากเลยแต่ว่าถ้ามันหนังมันสามารถใส่ซับไตเติลภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเข้าไปในหนังได้มันก็จะสามารถแก้ไขข้อบกพร่องตรงนี้ไปได้แล้วเรารู้สึกว่า ในขณะที่เรื่องเสียดายกับสิ้นแสงสุรีมันช่วยเติมเต็ม ซึ่งกันและกันเรารู้สึกว่าเรื่องหมอกในเมืองมันไปช่วยเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปใน The Island Funeral คือ The Island Funeral มหาสมุทรและสุสานอย่างที่หลายๆคนบอกว่าพอมันเข้าไปในถึงบางที่ในพื้นที่ภาคใต้มันกลายเป็นมันไม่พูดถึงชีวิตคนมันไม่สะท้อนชีวิตคนภาคใต้จริงๆมันไปพูดถึงดินแดนยูโทเปียเรารู้สึกว่าสิ่งที่ขาดหายไปใน The Island Funeral มันไปอยู่ในเรื่องหมอกในเมืองนี่แหละฮะแล้วอีกเรื่องที่ชอบมากก็คือหมู่บ้านกันชนของนิติพัฒน์ รจนากรกับปวีเมลานนท์รู้สึกว่า เราชอบที่ว่ามันเหมือนกับว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าเรารู้สึกว่าคนทำหนังสารคดีบางคน เคยได้ยินคนเขียนถึงหนังสารคดีของอูริกเซเดอร์ว่ามันเป็นการจ้องไปในนรกโดยไม่กระพริบตาอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเรื่องหมู่บ้านกันชนมันก็แบบ <laughs> ฝ่าเข้าไปในกับระเบิดโดยไม่กระพริบตาอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันเป็น ชอบทั้งหมอกในเมืองกับหมู่บ้านกันชนเหมือนกับว่ามันเป็นการหนังสารคดีที่แบบว่าพูดถึงอะไรที่อะไรอะ มันดูเป็นชีวิตมันดูเป็นพื้นที่เสี่ยงภัยอะไรเงี้ยแล้วก็คนทำก็กล้าที่จะเข้าไปแล้วชีวิตเขาก็อาจจะอันตรายไปด้วยหรือไม่เราก็ไม่รู้ครับ
อืม
แค่นี้แหละครับ
ครับ
ขอบคุณครับชีวิตเนี่ย
เปล่ามาดูเรื่องอื่น
พี่
เขาแบบมีความ
เออ
พี่ก้าวสวัสดีครับ
กรีดร้องกระสับกระส่ายนะแบบ
สวัสดีค่ะ เออขอถามหน่อยห่วงวิปลาสมันไม่ได้ยินหรอ
พวกวิปลาสเหรอ
เออห่วงวิปลาสอะค่ะ
อืมใช่มัน
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหน่อยว่า
มีบางท่อนเบาอะไรเงี้ย
อัดทำเสียงมาเบาอะเบามาก
จะได้ โอเค เออวันนี้รู้สึกเหนื่อยกับหมวดสุดท้ายมากเลยอะดีนะที่ตอนเช็คไฟล์ทำใจกับห่วงวิปลาสไปก่อนนะคะไม่งั้นมันจะยิ่งกว่านี้ตอนฉายอะ เออแล้วก็ เออแล้วก็ ชอบเหรอ วันนี้ชอบเรื่องสิ้นแสงสุรีนะคะเออเหมือนให้ ไอตอนเราความรู้สึกมันเหมือนบ้านมันมีอากาศอะแล้วก็ มันเหมือนห้องสมุดที่มันแบบว่าไม่ได้ติดแอร์ค่ะแล้วก็เปิดรับลมอยู่ตลอดแล้วตัวละครมันก็พูดแบบพูดอยู่ในอากาศแล้วก็ไอ้ฉากสุดท้ายที่เขาไปนั่งดูทะเลเรานึกถึงเรื่อง The Lover อะค่ะที่นางเอกมันไปพูดถึงที่ของแม่ อะไรสักอย่างที่มันเป็นที่ที่หายไปแล้ว เออ แล้วก็ มาเอง มาเอง เออก็ชอบค่ะชอบประเด็นผู้หญิงแรงงานต่างด้าวแล้วก็ คล้ายๆเรื่องของสรยศที่เคยทำผู้หญิงที่เป็น
ดูเริ่ม
เออใช่ใช่คล้ายๆบุญเลิศเหมือนกันนะคะเรื่องนั้น แค่นี้แหละค่ะวันนี้
เพจไทยแล้ว
สวัสดีครับ
ติดอยู่ปะเนี่ย
ไม่ติดไม่ติด
โอ้จริงๆวันนี้มีอะไรให้ก็น่าพูดเยอะนะครับ อย่างแรกคือ ย่าเจ็ดนะครับเป็นหนังที่ จริงๆเป็นประวัติศาสตร์ของมาราธอนกันเลยครับแบบว่าซาก้าที่แบบยาวไกลเราได้ลองแอบถามทีมงานดูว่า ย่าหนึ่งนี่มันเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็คือสมาชิกในทีมบางคนเรียนมัธยมอยู่อะไรเงี้ยตอนนี้เรียนจบแล้วไปทำงานหากินแล้วอะไรเงี้ยอย่างไทยบริเกสรที่เป็น ก็ไปเป็นผู้กำกับจริงๆแล้วแบบไม่ได้เป็นแบบนักศึกษาแล้วอะไรเงี้ยแต่ปัญหาคือดูไม่รู้เรื่อง <laughs> ดูยังไงก็ดูไม่รู้เรื่องพยายามแล้วดู ใครดูรู้เรื่องช่วยบอกด้วยครับเวลาไปถามทีมงานทีมยอดเซียนว่าเรื่องเกี่ยวกับอะไรก็พวกนั้นก็บอกลืมหมดแล้วนะครับเพราะว่าขายสต็อกมา พูดถึงสิ้นแสงสุรีหน่อยละกัน เราจริงๆเราเป็นคนชอบหนังของรัชนวนานะแต่ว่า เรื่องนี้เราไม่อินเลยอะทำไมไม่รู้เหมือนกัน คือ ต่างจากเรื่องที่แล้วที่เข้าช้างเผือกปีที่แล้วอะเราเรื่องนั้นเราแบบ โหเหมือนแบบ อินมากเลยเหมือนรับรู้ถึงความแบบ ความแปลกแยกอะไรเงี้ยได้แต่เรื่องเนี้ย ไม่ทำไมไม่รู้เหมือนกันทำไมไม่ fit in ไม่รู้แต่อย่างหนึ่งที่รู้สึกดีมากเลยก็คือแบบ พี่เบียร์ที่เล่นเป็นแบบเป็นนางเอกในเรื่องเนี้ยเล่นดี อาจารย์ต้นจะดูง่วงๆหน่อย <laughs> หรือเป็นเพราะอาจารย์ต้นก็ไม่รู้แต่เราดูแล้วมันจะแบบ เหมือนอาจารย์ต้นก็จะดูแบบคนอะไรมันจะทุกข์ได้ขนาดนี้ว่าดูแบบทำอะไรไม่ success เลยทุกอย่างอะไรเงี้ยก็จะแบบเหมือนพยายาม express ออกมาอย่างเงี้ยแต่เรา ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะว่าเราไม่เคยผ่านห้วงอารมณ์แบบมันแบบ ประสบการณ์ชีวิตแบบนั้นด้วยมั้งแบบการมีคู่ชีวิตที่เลิกลากันไปแล้วก็แบบเหมือนแบบกลับมาเจอกันใหม่ในวันที่แบบต่างคนต่างก็ไม่โกรธเกลียดกันแล้วเนี่ยก็พูดแล้วก็พูดกันเคลียร์ได้อะไรเงี้ย ส่วนเรื่องอื่น น่าเสียดายหนังคณะเราปีไอ้วันเนี้ยทำเสียงมาแบบไม่ดีเลย ไม่ดีแบบ ฟังไม่รู้เรื่องเลยซึ่งเป็นปัญหาเดียวกับเมื่อวาน หนังของหลายๆคนก็ แบบเหมือนแบบนี่ใช้ไมค์หัวกล้องอัดหรือเปล่าอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้เรื่องอย่างหนังของ ไอ้ห่วงวิปลาสเนี่ยก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันคือจริงๆเรารู้เบื้องหลัง พูดว่าไงเดียรู้ที่มาของเรื่องอะซึ่งเราว่ามันดีมากเลยนะแล้วก็จริงๆไอ้วิธีการ express อะไรเงี้ยออกมามันก็ดีแต่พอมันมีปัญหาเรื่องเสียงเงี้ย ขนาดเราเคยดูมาก่อน รอบนึงตอนอยู่บ้านอะไรเงี้ยคือดูใช้หูฟังดูก็ฟังไม่รู้เรื่องมาดูวันนี้ก็นึกว่าจะดูรู้เรื่องก็ยังดูไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ยอันเนี้ยเราว่าพอเหมือนอย่างที่ตี้พูดเลยคือแบบพอมันเป็นปัญหาเงี้ยเราก็หลุดไปประมาณนึง แต่โอเคคือเราว่าเรื่องมันมีความ กล้าหาญอะไรบางอย่างแล้วก็กล้าทำบางอย่างที่ไม่เหมือนกับหนังรักอื่นๆหนังรักเกย์หรือเกย์หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่า คือมันรู้สึกมันไม่เห็นนะแต่ว่าพอมัน element บางอย่างมันไม่ค่อยเนี่ยมันก็เลยค่อนข้าง ผลักเราออกไปจากหนัง นะครับ ท้าย พูดอะไรปิดท้ายนะ พูดถึงหนังเม่นแล้วกัน ครับ
มีหนังเม่นด้วยเหรอ
หนังเม่น เรื่องอะไรนะเรื่อง ชื่อลืม
เรื่องสุดท้ายเหรอ
ห่วงโซ่อาหารตอนแรกคือด้วยความที่มันชื่อห่วงโซ่อาหารเนาะแล้วก็หนัง
อ๋อ
ICT มันจะมีหนังในตำนานเรื่องนึงที่ ชื่อว่าห่วงโซ่อาหารแล้วก็นึกว่าจะมีการกินแมลงสาบ ไม่ใช่ตี้กระดาษ คือเรื่องมันก็แบบ ดูจบก็มองบนนะ อย่าว่ากูนะกูดูแล้วจบก็มองบนนี่นะ คือแต่สิ่งหนึ่งที่แบบยังคงความเป็นเม่นมากเลยคือแบบหนังแม่งโคตร male gaze เลยอ่ะคือถ่ายแบบ ถ่ายผู้หญิงแบบดีอ่ะซึ่งเป็นคุณสมบัติของตากล้องที่ดีคือถ่ายผู้หญิงขึ้นดูแล้วก็แบบเราก็อยาก เราก็รู้สึกว่าเขามีเสน่ห์ คือจริงๆเขาก็ไอตัวนางเอกอ่ะเขาก็เป็นคนหน้าตาดีประมาณหนึ่งแล้วแล้วเขาก็มีเสน่ห์อย่างเงี้ยแต่พอด้วยความเป็นเม่นอย่างเงี้ยถ่ายก็จะมีความ เหมือนมีความสามารถในการดึง อาจจะเป็นเพราะสายตาของความเป็น male gaze ที่แบบว่าจับจ้องดูความสวยงามของผู้หญิงว่าจะควรจะถ่ายตรงไหนยังไงดีอะไรเงี้ย ก็รู้สึกดีที่มีงานชิ้นนี้ออกมาถึงแม้ว่าตัวเรื่อง ก็ให้เป็นอันดับ2ลองดีกว่า The Little Things ที่เคยทำมานิดนึง อันนี้พี่ก็พูดจากใจคือพอมันแบบหักมุมแล้วแบบเฮีย
อืม
แบบ แต่ไม่เป็นไรนางเอกน่ารักพี่ให้ใครได้ ครับขอบคุณครับ
เหยียดเพศ